ข่าวด่วนครับทุกคน แม่ติ๋มกุสุมาเพชรบ้านแพง สุดภูมิใจในตัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ล่าสุดครับทุกคนหลังจากที่เพลงเนี่ยยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาส์แม่นน้องนะครับ ประสบความสำเร็จอย่างมากครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศไทยครับ ติดชาร์ตอันดับหนึ่ง แฮชแท็กหนึ่งในมาแรง YouTube Thailand ครับหนำซ้ำยังไม่พอนะครับ เพลงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยติดอันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลกด้วยนะครับ เป็นมิวสิกวิดีโอยอดนิยมสูงสุดของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ที่ขึ้นชาร์ตอันดับโลกครับ ล่าสุดครับทุกคนหนึ่งในสมาชิกของวงนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างแม่ติ๋มกุสุมา หรือแม่นมติ๋มนะครับทุกคนได้โพสต์สุดภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้มากๆ โดยมีใจความสำคัญนะครับที่บอกว่าแม่ติ๋มภูมิใจในโตเจ้าเด้ออีหล่า แฮชแท็กยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาส์แม่นน้องนะครับ ฟังแล้วขนคิงลุก อุ๋งอิ๋งสุดยอดมากลูกนะครับ แม่ติ๋มภูมิใจในตัวเจ้าเด้ออีหล่านะครับ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาส์แม่นน้อง ฟังแล้วขนคิงลุก อุ๋งอิ๋งลูกสุดยอดนั่นเองครับนี่คือความภูมิใจของแม่ติ๋มกุสุมาสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ซึ่งต้องบอกได้ว่าเพลงของน้องครับทุกคนตั้งแต่ออกเอิ้นฮักนางเอกน้อยมาเนี่ยกระแสคือแรงไม่มีแผ่วเลยจริงๆนะครับทำให้โอ้โหเหล่าบรรดาพ่อพ่อแม่แม่สมาชิกในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยสุดภูมิใจในตัวน้องมากๆครับ หลังจากที่เพลงเนี่ยขึ้นชาร์ตอันดับโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่วัดศิวดลเอง พี่อ๋อมแอมเอง แม่นมติ๋มเองนะครับ แล้วก็พ่อโจแล้วก็หลายๆท่านเลยสมาชิกในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงต่างแสดงความยินดีครับกับความสำเร็จของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทำให้เหล่าบรรดาสมาชิกในวงเนี่ยก็ได้มีงานต่อเนื่องนั่นเองครับทุกคนจากกระแสความปังของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับนะอีกหนึ่งท่านนะครับที่ถ้าหลายคนคิดถึงเนาะตอนที่น้องเนี่ยเข้ามาอยู่ในวงใหม่ๆนะครับก็จะมีแม่นมติ๋มนี่แหละเป็นคนที่แบบว่าคอยสอนอุ๋งอิ๋งนะครับในเรื่องของการวางตัวหรือว่าในเรื่องของการร้องรำอะไรต่างๆถ้าทุกคนยังจำได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวันนี้แม่ติ๋มได้โพสต์เกี่ยวกับน้องนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ก็เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับแม่ติ๋มกันเยอะมากๆแล้วก็ชื่นชมนะครับในสปิริตของแม่ติ๋มนะครับที่ได้ออกมาชื่นชมน้องนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งแม่ติ๋มก็ภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้ในมุมเงียบๆของแม่ติ๋มแหละครับทุกคนซึ่งเราจะเห็นได้ว่านานๆทีนะครับเราเห็นแม่แม่ติ๋มเนี่ยออกมาโพสต์ถึงน้อง ล่าสุดเนี่ยก็ออกมาโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งใช่ไหมครับแล้วก็บอสโจก็ได้มีการแชร์ไปนะครับนะก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักครับทุกคนซึ่งจะปีใหม่แล้วนะครับทุกคนต้องบอกได้ว่าช่วงนี้เนาะอะไรที่ สิ่งที่ควรไม่ควรจะเอามาจดจำเนี่ยเราก็ทิ้งไว้ในปีเก่า เรามาเริ่มต้นใหม่ในเทศกาลปีใหม่กันดีกว่าครับทุกคน แล้วก็คิดว่านะครับชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยแล้วก็เส้นทางการเป็นศิลปินของน้องเนี่ยปีหน้าปี หกเจ็ด ใช่ไหมครับ น้องก็ต้องลุกโชติช่วงชวานอย่างแน่นอน เรียกได้ว่าปีนี้เนี่ยทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี ไม่ผิดหวังเลยจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องไม่ว่าจะออกเพลงไหนมาครับ ต้องบอกว่าปัง ด้วยผลงานด้วยเสียงร้องของน้องครับที่เป็นเอกลักษณ์อันนี้แหละสำคัญเลยด้วยการฝึกฝนตลอดเวลาของอุ๋งอิ๋งนะครับเราจะเห็นได้ว่าน้องเนี่ยเสียงไม่เคยแผ่วเลยมีแต่ดีขึ้นเรื่อยๆเสียงไม่เคย drop ลงมาเลยนะครับ หลายคนคาดหวังแล้วก็หลายคนตั้งข้อสงสัยนะจากคนที่ไม่เคยติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาก่อนบางคนเนี่ยมองว่าอุ๋งอิ๋งจะดังแค่เพลงเดียวบางคนมองว่าอุ๋งอิ๋งดังได้แป๊บเดียวกระแสมาแป๊บเดียวแหละเดี๋ยวก็หายไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยน้องใช้ความสามารถพิสูจน์แล้วว่าตัวเองก็สามารถยืนหยัดอยู่บนเส้นทางนี้ด้วยกระแสความแรงแบบต่อเนื่องตั้งแต่น้องก้าวมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแรงขนาดไหนเลเวลความแรงของน้องก็เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆไปถึงอันดับโลกกันเลยก็ว่าได้อย่างทุกคนเห็นครับว่ากับเพลงล่าสุดของน้องเนี่ยซึ่งเป็นแค่เพลงเวอร์ชัน cover เท่านั้นกับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องเนี่ยนะครับทุกคนซึ่งมีกระแสมารบกวนค่อนข้างที่จะเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นกระแสของลุงพล ไม่ว่าจะเป็นกระแสของคนดังนั่งเคลียร์ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ซึ่งมาแรงมากอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาแรงมากนะครับแล้วก็ทางด้านของเพลงของพี่ลิซ่าแบ็คพิงค์ทั้งนี้ทั้งนั้นครับต้านอุ๋งอิ๋งไม่อยู่เลยสักคนนะครับน้องเข้าไปอยู่หนึ่งในใจของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนได้ในทุกๆหมวดหมู่ไม่ว่าจะเป็นหมวดหมู่ทั่วไปหมวดหมู่เพลงนะครับและไม่หนำซ้ำยังขึ้นชาร์ตอันดับโลกอีกด้วยนะครับทุกคนในช่วงดึกๆเนาะเกือบเที่ยงคืนในวันที่ ยี่สิบหก ใช่ไหมฮะทุกคนวันแรกเลยนะเป็นวันแรกเลยที่น้องปล่อย ซิงเกิลนี้ออกมาครับทุกคนแรงมากๆและเพลงของน้องคือ นะต้องบอกว่าปังต่อเนื่องเมื่อคืนนี้คนขอเยอะมากๆนะครับ ไม่แปลกใจเลยที่แม่นมติ๋มเนี่ยภูมิใจนะครับเพราะว่าสมาชิกในวงของของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ ภูมิใจนะครับภูมิใจกับกับน้องทุกคนนั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็นักข่าวก็คือเหมือนกับ เคยเข้าไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นนี้ซึ่งอุ๋งอิ๋งก็คือน้องดีแล้วครับที่น้องไม่ได้ตอบอะไรนะครับเป็นทางด้านของพ่อโจเนาะเป็นคนตอบแทนอุ๋งอิ๋งนะครับก็เป็นเรื่องราวที่มันผ่านไปแล้วแหละเป็นเรื่องราวที่ในอดีตครับไม่ควรจะมาขุดคุยอะไรทั้งสิ้นครับทุกคนช่วงนี้คืออยากให้แบบ โฟกัสที่ผลงานมากดีกว่าอย่างแม่นมติ๋มเนี่ยที่เขาโพสต์เนี่ยเขาก็โพสต์ผลงานของอุ๋งอิ๋งนะครับเขาภูมิใจในตัวน้องกับเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องนะครับซึ่งเพลงนี้ก็ถือว่าโด่งดังมากๆแล้วก็เป็นเพลงสร้างชื่อของน้องอีกหนึ่งเพลงเลยก็ว่าได้สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะภูมิใจครับภูมิใจในตัวน้องครับทุกคนดังทุกเพลงจริงๆ ยอมนะครับ ยอมจริงๆ ใครที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งดังแค่เพลงเดียวเนี่ย คือลบคำสบประมาทพวกนั้นไปได้เลยนะครับสำหรับลูกสาวของเราอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เก่งมากๆนะ นะครับ ก็ขอบคุณแม่นมติ๋มนะครับที่ได้ออกมาชื่นชมน้องนะครับ ทุกคนซึ่งข่าวเนี้ยอุ้มอิ่มยังไม่เห็นคนได้ได้เอามาอ่านเลยนะครับ ต้องชื่นชมเพราะว่าคนกดไลค์เยอะมาก แล้วก็คนกดแชร์เยอะมากๆนะครับสำหรับแม่นมติ๋มที่ได้ออกมาโพสต์ใจความสำคัญล่าสุด ชื่นชมผลงานลูกสาวนะ ก็ขอให้แม่นมติ๋มเนาะ support ผลงานน้องแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะอ่าโพสต์แบบเนี้ย เอฟ ซี แฟนคลับชื่นชอบ แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวอิ่มเนาะจะอ่านคอมเมนต์ของอ่าแม่นมติ๋มให้ทุกคนฟัง ทุกคนก็บอกว่าอ่ะ ดีใจที่แม่นมติ๋มเนี่ยออกมาโพสต์นะครับให้กับลูกสาวนะครับ แล้วก็อยากให้แม่นมติ๋มเนี่ยโพสต์แบบนี้เรื่อยๆตลอดไปนะครับ ชอบโมเมนต์นี้มากเลย แม่นมติ๋มคือคนที่ดูแลน้องตั้งแต่แรกนะครับ อดีตผ่านไปแล้วอยากให้ทุกคนกลับมานะครับ รักแม่นมติ๋มอีกเหมือนเดิม แล้วก็อยากให้น้องเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งก็รักแม่นมติ๋มนะครับนะเพียงแค่ว่าจังหวะแล้วก็โอกาสแล้วก็เวลาต่างๆเนี่ยมันไม่ประจวบเหมาะเจาะที่จะแบบว่าได้โคจรมาเจอกันเท่านั้นเองนะครับ นะอันนี้คือคอมเมนต์จากทางบ้านเนาะ นี่คือคอมเมนต์จากทางบ้านนะครับนะ อ่ะทุกคนภูมิใจในตัวน้องมากๆนะครับ ทุกคนภูมิใจในตัวอุ๋งอิ๋งนะ แฟนคลับ เอฟ ซี ยิ่งภูมิใจในตัวน้องมากๆนั่นเอง นะครับ โอเคนะครับ ก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ แล้วอิมนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิมข่าวกระแสด้วยนะครับ ตอนนี้ใครที่กำลังเดินทางกลับบ้านเนาะแล้วฟังอุ้มอิมข่าวกระแสไปบนรถเนี่ยก็ขอให้ทุกคนนะครับ เดินทางด้วยความสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยๆรับปีใหม่นะครับ